บ่ฮู้ว่าคนที่คุยนำเฮานี่มีตนมีโตหรือบ่ก็บ่ฮู้หั้นนะ
<laughs> บางทีเฮาคุยกับเพิ่นว่าโสดเนาะ
<laughs> โดย บางทีตัวเมียมาก็มี
แม่น เฮาก็เลยอยากให้อัน
<laughs> อืม
เพิ่นมาเห็นเฮือนชาติเฮาแน่เนาะ
อืมแม่นๆ
รู้จักกันดน
คือว่าแหละก็ พอเพิ่นมาก็สิต้อนรับอยู่น้องละ
ๆนานๆไป
โดย
ต้อนรับอยู่เนาะ
โดย
โดนๆก่อนเนาะ
โดย
ถ้ามาแบบ
คุยกัน
บ่ทันตั้งโตก็อาจจะบ่แน่ได้เนาะ
<laughs> ไงายหลังทวนบ่
เออหลังทวนได้เนาะ ถ้าจะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะกะมาพบมาพ้อกับสาวบัวอีกแล้วโดยกะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะมาหาทางน้องจีนเพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวกะบ่ได้เข้ามาแต่โลนเลยตั้งแต่ทางน้องเพิ่นเปิดใจหาคนคุยหรือว่าหาเนื้อคู่ หาคนฮักนี่แหละเนาะ เป็นจังใดความฮักของน้องเพิ่น มี คนฮักแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดก็เข้าไป โอ้ลมกับทางน้องเพิ่นก่อน เดี๋ยวจังใดก็เข้าไปทักทายกับน้องเพิ่นเนาะ เข้าไปเบิ่งไปชมนำกัน ตอนนี้สาวบัวก็ มา นี่แหละอยู่ทางเฮือนของน้องเพิ่นเมื่อก่อนก็อยู่ เฮือนหมู่เพิ่นนั่นแหละเนาะ ไปจังใดก็เดี๋ยวไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ โดย
โดยสำบายดีน้องจีน
สบายดี
สบายด
โดยี
น้องละ บ่ได้มากะ
มื้อนี้เฮาก็มาหาน้องเพิ่นเป็นรอบที่สองเนาะ
แม่นบ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นก็หลายมื้อเติบ
อืม เป็นจังได๋น้องล่ะเฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้
ตั้งแต่
<laughs> ไปตลาดเราก็มา
<laughs> อื
โอ้ไปตลาดหาก็มา
ม
ไปหยังซื้อแนวกินบ่
ไปกับหมู่ พาหมู่ไป ซื้อ
อื
เครื่อง
ม
แล้วเจ้าชื่อหยังสันน้องละ
ก็ซื้อแต่กันแดด
ครีมกันแดด
อืมครีมกันแดดเพราะว่าช่วงนี้ก็
เอาจังซี่แหละผู้สาว
แม่นช่วงนี้ก็อากาศร้อนแน่
เออผู้สาวก็สิซื้อเครื่องสำอางแน่เนาะ
<laughs>
บ่ได้สนดอกแนวกินสนเครื่องสำอางอย่างเดียว <laughs> โดยอยู่เรือนกับไผมื้อนี้นะ
อยู่กับพ่อเฒ่ากับน้อง
อื
อืม
ม อยู่กับน้อง มื้อนี้เราก็เข้ามาอยู่ในระหว่างเดินเรือนเดินชานเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
รุ่นก่อนนั้นอยู่เฮือนหมู่เพิ่นแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
มื้อนี้มาหาน้องเพิ่นอยู่เดินเฮือนเพิ่นเองเลย กินข้าวแล้วน้องล่ะ
โดย กินแล้ว
กินแล้วเนาะแต่ยังกินนะ
กินกับตำมะแตง
ตำมะแตง
ตำเองเลยบ่หรือว่าซื้อกับเจ้ามา
ตำเอง
ตำเองแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้
เองเนาะ
<laughs>
<laughs>
อืม โดยเนาะมื้อนี้เฮาก็มาเห็นน้องเพิ่นคือเก่าหั้นแหละบ่ได้มาเฮิงเติบแล้วเนาะ เป็นจังไดน้องหล่ะตั้งแต่ว่าเปิดใจมานี่มีคนโอบคนล้มอยู่บ่หรือว่าจังได
ก็ มีอยู่
มีอยู่ โอ้คนมีอายุบ่หรือว่าจังได
ก็มีอายุ
มีอายุอยู่เนาะอายุเพิ่นส่ำใดน้องหล่ะได้ถามเพิ่นอยู่บ่
ก็ถามอยู่ บางทีเพิ่นก็บอกเอง
อืม โดยแต่ก็เป็นคนทางฝั่งไทยบ่ อืม
ทางลาวเราได้ซะน้องละ
บ่มี
บ่มี
บ่มี น้องบ่ให้โอกาสเพิ่นบ่จัก
<laughs> สนใจหนุ่มลาวเออสนใจหนุ่มไทยเนาะ
โดย เพิ่นโทรมาคุมื้อบ่ล่ะหรือว่าจั่งใด
ก็ บ่ได้โทร เพราะว่าเราเว้าบ่เก่ง
เว้าบ่เก่ง
เพราะว่าบ่เก่งอ๋อ
หัดเอาเด้อบัดนี้เด้อ จำคุยกับหนุ่มไทยนี่ต้องหัดเด้
อันนี้นะแบบสไตล์ของน้องเลยบ่ที่ว่าเว้าน้อยๆจังซี่นะ
โดย
เออเป็นคนบ่ค่อยปากค่อยเว้าเนาะ เออ โดยดีแล้วหลายเนาะ เฮาก็คำว่าผู้ลางคนก็เว้า เฮาเว้าหลายหน่อยเพิ่นสิว่าเฮาเว้าเป็นเนาะ เว้าน้อยๆเข้าใจหลายๆนั่นเออนี่เพิ่นว่าว่าคนแบบ มีความรู้เนาะ
แม่น
โดย น้องเพิ่นเป็นคนแบบเงียบๆให้พี่น้องเลยเว้า อาจจะแบบ นิสัยเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะประมาณนี้ น้องเพิ่นเป็นคนบ่ค่อยปากค่อยเว้าแบบ เฮาเว้าไปแต่ละเทื่อนี่อาจจะเข้าใจบ่อยู่หั้นแต่ก็เว้ามาน้อยๆจังซี่บ่
โดย
เออ เพิ่นโทรมาแต่ละเทื่อเพิ่นเว้าหยังล่ะ
ก็ถาม
เพิ่นถามหยัง
ถามหลายอย่าง จื่อบ่ได้แหละ
ถามหลายอย่างเนาะจื่อบ่ได้ว่าซั่น
จื่อบ่ได้
โดยโอ้เป็นหยังเนาะบางทีอาจจะเป็นแบบว่าเพิ่นเว้าเป็นการส่วนตัวเนาะ อาจสิบ่อยากให้เว้าให้ไผฟังคือว่าแหละเนาะ อืม หากแต่ก็จื้ออยู่ที่เอื้อยบอกที่ผ่านมาน่ะจื้อบ่
โดย
จื้อเนาะ โดยเราก็คุยกับเพิ่นแบบ โอ้ลมกันแบบเป็นคนรู้กันก่อนเนาะเพิ่นให้หยังมาก็เอาแบบเราบ่ต้องขอหั้นนะน้องหลายเนาะ
โดย
แต่ว่าเราขอเพิ่นจักหน่อยเพิ่นสิว่าเราอยากได้ของของเพิ่น ประมาณนี้ เราก็ต้องเอาตามที่เพิ่น
เพิ่นให้
คิดเห็นหรือว่าเพิ่นอยากเอาให้จังซั่นนะ คุยก็คุยได้หากแต่ให้ขอเราก็บ่อยากขอเพิ่นหั้นนะ ผู้ลางคนอาจจะโทร เนาะ FC ผู้ลางคนก็สิคอมเมนต์มาหาทางเอื้อยนี่เนาะ สาวโสดสาวลาว ยกหูขึ้นมาเนาะโทรศัพท์ ใส่หูแล้วเป็นหยังคืออยากขอจังซี่นะเพิ่นเว้านะ
คำแรกเลยติบ่
คำแรกเลยเพิ่นว่าสาวลาวเป็นหยังคือมักขอนู่นขอนี่จากหนุ่มไทยประมาณนี้หั้นนะ อันนั้นมันก็เป็นผู้บุคคลเนาะล่ะเนาะอาจสิบ่แม่นคือกันเบิดเด้แม่พี่น้องเอ้ยอย่าเหมารวมเด้ตัวนี้เนาะ
โดย
<laughs> แต่เฉพาะน้องจีนนี่สิบ่เฮ็ดแบบนั้นติน้องล่ะ
เว้าฮอดบ่ได้ ฮอดบ่เป็นซ้ำ
เว้าฮอดบ่เป็น
เว้าเป็นซ้ำ
บ่กล้าขอ เกรงใจเพิ่น
เกรงใจเพิ่น
อือๆๆ
โดย สมมุติว่าคือน้องนี่บ่กล้าขอเกรงใจเพิ่นแบบ น้องนี่รู้จักกับเพิ่นโดนแล้วแบบรู้จักนิสัยใจคอกันโดนแล้วจังซี่เด้ น้องรู้จักกับเพิ่นโดนแล้วแบบน้องจำเป็นอีหลีหรอเด้ซะคิดว่ากล้าอยู่บ่
บ่รู้ก็ฟังเบิ่ง
ฟังเบิ่ง
<chuckles> ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
โดย
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะก็จั่งก็
อืมๆ บ่แน่เนาะ ถ้าว่าเราคุยกันถือว่าโดนนานเนาะ
แม่น
อา
บางทีอาจจะรู้นิสัยใจคออาจจะ เพิ่นให้มาแบบ บางทีเพิ่นก็คิดว่าน้องเพิ่นนี่ มีสิ่งที่ต้องการอยู่แต่บ่กล้าเอ่ยปากขอจั่งซี้เนาะที่เพิ่นก็ให้มาด้วยเต็มอกเต็มใจ
อืม
เพิ่นก็บ่หวังสิ่งตอบแทนจั่งซี้ก็เราก็ดีใจหั้นนะ แม่นบ่ เนาะ ผู้ลางคนก็ซังเนาะเพิ่นว่า FC ไทยผู้ลางคนเพิ่นโทรมาเนาะเพิ่นก็เว้าสู่ฟัง ว่า รู้จักกันแค่ บ่กี่มื้อกี่วันว่าซั่นนะ โทรขอนู่นขอนี่อยากได้นู่นอยากได้นี่ประมาณนี้นะ แต่หากเราก็บ่ฮู้ดอกว่า เพิ่นขอแล้วเพิ่นเอาให้บ่จั่งซี้น่ะเนาะเราก็บ่ฮู้นำเพียงแต่ว่าเพิ่น โทรมาเว้ามา อธิบายให้ฟังให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เว้าให้ฟังซื่อๆเนาะหากแต่บ่ฮู้ว่า เพิ่นขอหยังแล้วหั้นนะ คนที่เอาให้เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาหยังแหน่ที่ให้เพิ่นหั้นนะ เพิ่นแค่โทรว่าสาวลาวเป็นหยังคือมักขอว่าซื่อๆหั้นนะ
อืม
หากแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นหมายถึงไผเราก็บ่ฮู้
แม่น ก็อันนี้ก็เป็น แต่บุคคลเนาะ
เป็นให้ทุกคนอาจสิบ่คือกัน
แม่น เป็น
คือน้องนี่เป็นจั่งใดจั่งล่ะ ความคิดของเจ้า
<chuckles>
ก็ คันสมมุติเขาให้ก็เอา แบบ มันเป็นนำความคิดเขาเอง เขาอยากให้ เราก็
อืม
คันอยากได้อีหลีก็แบบเว้าแบบอ้อมอ้อมก็ได้ บ่ขอแบบตรงตรง บ่กล้า
ต้องเว้าทางอ้อมเอาเนาะ
โดย
คนเฮานี่ถ้าสมมุติเราเว้าทางอ้อมเนาะถ้าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอหรือว่าความคิดเพิ่นแบบ กว้างไกลแบบรู้ทันคนน่ะนะเนาะเพิ่นอาจสิรู้เองเพิ่นแม่นบ่
โดย
บ่ต้องเว้าตรงปานนั้นก็ได้เนาะ
ถ้าว่าเพิ่นอยากเอาให้เนาะเพิ่นก็เอาให้เอง
แม่นแม่น
อืม
ก็คือน้องเว้าหั้นแหละแล้วแต่จิตใจเพิ่นเนาะเพิ่นให้ก็เอาเพิ่นบ่ให้ก็ บ่เอาคือเว้าแหละ
<chuckles>
<laughs> แต่เดี๋ยวความรักเนี่ยเนาะนางเนาะถ้าให้เฮามักเพิ่นข้างเดียวเพิ่นบ่มักเฮา
ก็เป็นไปบ่ได้
มันก็ไปกันบ่ได้อีกแม่นบ่
อา
โดย
มันต้องต่างคนต่างมักกันได้จึงไปนำกันได้ แต่น้อยสิว่าโอ๊ยเฮามักเพิ่นเพิ่นบ่มักเฮาบัดให้เพิ่นมามักเฮามันก็บ่ได้เด้ มันต้องสองคนคุยกันได้จึงไปกันได้ จังซั่นบ่พี่น้องเอ้ย
เป็นได้ทางอ้ายเพิ่นบ่ได้อยากมาดินบ่ซะ
โอ้
บ่ได้อยากมาหาบ่
บ่รู้นำเพิ่น เพิ่นยังบ่ได้เว้าเรื่องนี้
โอ
อืมก็คือ้ลมกันก่อนเนาะ
ร่วมกันก่อนยังบ่ทันได้ถึงขั้นว่าสิมาหาเฮาเฮือนเฮาซานเนาะล่ะเนาะ
โดย
เพราะว่ายังบ่ทันได้ทำความรู้จักกันเหิง
ยังบ่โดนเนาะ
โดย คนเฮาก่อนสิมาหากันเฮาเฮือนเฮาซานก็ต้องรู้นิสัยใจคอเนาะ ว่าเพิ่นเป็นคนแบบใด นิสัยใจคอเป็นแบบใด ฮู้กันดีแล้วบ่เนาะในระหว่างเฮาคุยกันหั้นนะ
โดย
เฮาก็ยังบ่กล้าให้แบบว่ามาเฮาเฮือนเฮาซานประมาณนั้นเนาะ
หมาเจ้าบ่
โดย
อื
เออโดยโดยเนาะเพิ่นก็อยากเข้ากล้องนำให้พี่น้องเลย
ม <laughs>
<laughs> ใส่แว่นตาอีกเด้แม่พี่น้องเลยพุ่นน่ะ มีสี่ตาแม่พี่น้องเลย <laughs> โอ้ยมีชื่อบ่ล่ะ
ชื่อหมี
ชื่อมี
ชื่อน้องมีโอ้เพิ่นมีลูกแล้ว
มีแล้ว
โอ
อายุ 11-12 ปีแล้วมั้ง
้
อืม
โดย มีแว่นตาได้แม่พี่น้องเลยแว่นตาสี่ตาเพิ่นว่า หายากได้หมามีสี่ตา
หูแล้วเนาะ <laughs>
<laughs> โดย อาจจะมาทักทายเนาะ มีตัวเดียวบ่ล่ะ
โดย
เลี้ยงตัวเดียว
อืม
อันเดินบ่นั่งนี่เป็นเดินเฮือนแบบเดินมูนได้บ่นะ
ของป้า
ของป้า
อ๋อของป้าเดินหากแต่ว่าเพียงแต่ว่าเป็นเดินพ่อแม่เดินป้า อ๋อเอาเพื่อนหลังนั้นเป็นเพื่อนพ่อตู้แม่ตู้
เรือนน้าสาว
เพื่อนละสาวเพื่อนใช่เพื่อนพ่อตู้แม่ตู้จ้ะ
สาว
ของ
บ่มี โอ้เพิ่นอยู่นำกัน
อืมอืมอืม
เดินเพื่อนเราก็ถือว่ากว้างอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะหากแต่ว่าก็เสียอย่างเดียวบ่มีหัวมีแข้งงัวควายก็เลยมาขี่ใส่เต็มน้ำเดินเนาะนางเนาะ <laughs> โดยเฮาก็บ่ได้ ยังเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเนาะ
เป็นหยังของธรรมชาติเนาะ
แม่นแม่น แบบทางออกทางเข้ามีทางเดียวบ่ล่ะ
โดย
เออบ่แล้วก็ทางออกทางเข้าเอาเป็นทางเดียวกัน
อืม
เป็นหยังล่ะทางแม่โทรมาอยู่บ่
โทรมาอยู่
โทรมาอยู่ เออเพิ่นฝากเงินมาให้อยู่บ่
โดย
ฝากอยู่เนาะ เพิ่นฝากมาแต่ละเทื่อเทื่อละเท่าไหร่นะ
2-3 พัน
อืม
2-3 พัน พอได้แต่ว่าใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ
โดย
อืม
ฝากมาให้เจ้าเลยบ่
พา มา เบิ่งน้องนี่แหละไว้นำน้าสาว
อืม
โอ้บ่ได้ก็มาพอได้ส่งน้องน้องเรียนเนาะ
โดย
ซื้อกระต้มขนมแม่นบ่ อืมแล้วข้าวน้ำซ้ำปลาได้ซะละ
ก็นำเงินนั่นแหละ
นำเงิน
เงินก้อนนั่นแหละเนาะ เหลือซื้อข้าวก็ซื้อกระต้มขนม ซื้อเกลือปลาแดกเป็นนัวว่าแหละเนาะ
ซื้อของอยู่ของกินเนาะ
โดย
ในสิมื้อนี้เฮ็ดหยังจ้ะมื้อนี้
ก็ไปตลาด
ไปตลาดมา อ๋อบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังบ่ตอนเช้า
บ่
บ่ได้เฮ็ดบ่มีเวียกเฮ็ดบ่
โดย
ปกติเห็นได้จ้ะน้องละ
อ๋อ
ปกติเจ้าไปเฮ็ดเวียกหยัง
ก็มีแต่เบิ่งน้องแล้วก็เฮ็ดเวียกเรือน ซักเครื่อง
อื ม
เบิ่งน้องเฮ็ดเวียกเรือนซักเครื่อง
เฮ็ดของอยู่ของกินให้น้องหั้นแหละเนาะ
จังซี่น่ะเวียกมีหยังก็มีส่ำนี้แหละเนาะนางเนาะ
โดย
คันสิไปเฮ็ดเวียกแบบว่าเฮ็ดการเฮ็ดงานบัดบ่มีงานคือเว้าแหละ เวียกน้องมันก็มีแต่ เฮ็ดกวาดเรือนถูเรือนซักเสื้อผ้าแต่งอยู่พอกินเนาะประมาณนั้น
ถ้าสิว่าอันไปหาของอยู่ของกินก็ต้องมีหมู่มีคู่เนาะ
โดย โดยย่าเพิ่นดอกเพิ่นก็อยากเข้ากล้องนำบ่เป็นหยังเนาะ ธรรมชาติดีให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นอาจจะอยากอยู่กับเจ้าของเพิ่น คือสิทักทายสำบายดีเด้อว่าซั่น
<laughs>
<laughs> โดย เจ้าบ่ได้มีหมู่เลยบ่นะ
ก็
มีแต่คนหมู่ในหมู่บ้าน
บ้านก็มีแต่ผู้เดียวนั่นแหละ
อื
คนใด
ม
ก็มินตา
อ๋อน้องมินตา
น้องมินตา
คนลาวคราวเดียวบ่
โดย
โอ้ โอ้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  ไปดิดน้ำเพิ่นอยู่ว่าซุมื้อนี้
ไปลิ้น
ไปดิดอยู่ เออ โดยเบิ่นหันก็ นั่งไปนั่งมาก็ดิ้นกับหมากับหยังไปเนาะ <laughs> โดย
<laughs>
สิได้เราก็มานั่งนำแล้วเราก็อยากเข้ากล้องให้พี่น้องกับบ่ติได้อให้พี่น้องเนาะ คนบางคนก็
เพิ่นฮู้เด้นะ
อันถ้าว่าสมมุติว่าเป็นคนไทยนี่
มีชื่อบ่นี่ เออชื่อหยังก็จะว่าจัน
ชื่อหมีบ่
ชื่อมี
เพราะว่าคนไทยนี่เพิ่นสิเรียกมานี่เพิ่นสิเอิ้นชื่อเนาะ เอาชื่อเอิ้นชื่อแล้วเพิ่นสิวิ่งมาเลยเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่น ของอยู่ของกินน่ะ ของเพิ่นอีกแล้วเนาะ แต่บ้านนอกบ้านนาเฮานี้
แม่น ข้าว
ข้าวละล่าก็กิน
จกข้าวจานอันจานน้ำเปล่า <laughs> ต้องเกลือกับอาหารบ่นะ
บางทีก็เกลือ
เออแล้วแต่
ถ้าว่ามีก็เกลือเนาะ
เอาตามแต่เฮามีเนาะ
บ่มีเฮาก็แช่ข้าวละล่าให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินได้
ตัว
หมาบ้านนอกเฮา
เด้อพี่น้องเอ้ย นอนเผาเจ้าของว่าซั่น เพิ่นเฮ็ดหยังเด้ว่าซั่นเนาะ
นั่งก่อนปูสาดอย่างดีแท้เนาะ
โดย <laughs>
นั่งเป็นหมู่ก่อนเพิ่นว่า
โดย น้องเจ้าก็อยู่เฮือนนี่บ่บ่ได้ไปโรงเรียนเหมือนคือสาว
ในวันเสาร์
โอ
อื้ ม
ไปเรียนอยู่บ้านพี่นี่บ่นะ
โดย
เพิ่นไปบ่ได้นะขี่รถโดยสารบ่
ย่างไป
ย่างไป
ย่างไปเพิ่นบ่ได้มีอัน
รถถีบก็บ่มีบ่นะ
อือ
รถจักรก็บ่มี
บ่มี
บ่
อือๆ
เด็กน้อยซั่นเนาะย้านรถย้านรางนะแฟนพี่น้องเอ้ย อาเจ้าบ่ได้ไปส่งน้องบ่ซะ
อือ
แบบย่างไปส่งมันบ่ไปบ่
บ่ เขาอยากย่างนำหมู่นะ
โอ้เพิ่นไปเทื่อไปเป็นหมู่
อืม
เออ
ม่วนแน่เนาะ ย่างหลายผู้หลายคน
โดยโดย
เสียงแซวๆอยู่แหล้ว <laughs>
<laughs> โดย อืมอันนี้คือตัดหูมันมาหน่อยนั่นล่ะ
มันเคยเป็นว้อเนาะ
เออแบบ
อืม
เคยเป็นบ่ ไปตัดหูเพิ่นแล้วเพิ่นเศร้าบ่
โดย
เออ อันนี้ก็ความเชื่อของคนอีกแล้วนี่ก็เนาะ
ของบุคคล
เออความเชื่อของคนนะที่เพิ่นว่า
อืม
มาคบกันเนี่ยพยานเป็นบ่ตัดหูมันน่ะเนาะ
ให้เลือดเพิ่นออกเนาะ
เออ โดย <laughs> นอนเผาเจ้าของให้พี่น้องเลย อาจสิถามนะเนาะถ้าเป็นคนก็ถามว่าโอ้ขอนั่งน้ำได้บ่ว่าซั่นเนาะ
<laughs>
ทักทายสบายดีเด้อว่าซั่น <laughs> โดย อืม เป็นจังได๋ซะน้องหลาเดี๋ยวนี้นะ บอกบ่อันมีแนวสิเว้าให้ฟังอยู่บ่ตั้งแต่เปิดใจมานี่นะ
<laughs> บ่มี
บ่มี
โอ้ย
เอ้า คือว่าบ่มีแล้วน้องหล่ะ
เก็บไว้ในใจบ่
เก็บไว้ฮู้กันแค่สองคนบ่ นะ
บ่รู้ว่าสิเว้าหยัง
บ่ฮู้ว่าสิเว้าหยัง เอ้าคุยกับผู้บ่าวแต่ละมื้อได้ซะบ่มีบ่บ่มีคนคุยบ่หรือว่าจั่งใด
ก็มีอยู่แต่เขาก็เฮ็ดเวียก
เออ
อืม ช่วงใดอันทางอ้ายเพิ่นโทรมาจ้ะ
ก็เขาก็โทรมาอยู่แต่แบบบางทีก็บ่มีเน็ต
อื
ที่ก็บ่มีเน็ต
ม
บางทีก็บ่ได้รับ
เอ
มันบ่ขึ้น
อ อาจจะเติมนี่แต่เทื่อเติมในวันได้เดือนนึงล่ะ
รายวัน
ในวันเนาะ
อืม
ในวันอาจจะมื้อหนึงสองมื้อก็เบิดเนาะ เออๆๆก็เลย
แป๊บเดียว
ว่าอ้ายเพิ่นโทรมาบางเทื่อก็บ่มีเน็ตก็อาจสิบ่ได้รับสายจังซี่บ่ อืมอืม อืมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ได้ยังจะกินแลงมื้อนี้
บ่รู้
ยังบ่ฮู้
บ่ฮู้
ยังบ่ได้ไปหาหยัง <laughs> อืม คือว่าแหละผู้สาวเพิ่นอาจสิบ่ได้ค่อยไปหาอยู่หากินเนาะ ไปอยู่เรือนอยู่ซ่านให้พี่น้องเอ้ย ไปหาอยู่หากินก็คือว่าแหละ ได้ผิวดำ
<laughs> ยันหมูแดงครบบ่ยันหมูแดงครบ
ดำอยู่แล้ว
ดำก็ดำงามเด้ล่ะ
เป็นแป้วบ่
ดำก็ดำงามก็ย่ามันธรรมชาติ
กำลังขึ้นใหม่เนาะ
แม่นแม่น
<laughs>
อืม พ่อเจ้าก็บ่ได้โทรมาบ่นะ
ก็โทรอยู่
โทรอยู่บ่
อื
โดย
โอ
ม้
เพิ่นเคยมาเยี่ยมอยู่บ่ตั้งแต่ว่าเพิ่นปะกับแม่เจ้า
ก็เคยมาอยู่เทื่อหนึ่ง
อืม
เคยมาอยู่เนาะ เพิ่นมาเพิ่นก็มีของหยังมาฝากอยู่บ่
โดย
อืม
บ่ได้คิดอยากเมือนำพ่อบ่ล่ะ
ก็ว่าอยากไปลิ้นนำเลาอยู่
โอ้
อืม
อยากไปอยู่
โดย
แต่ก็บ่มีเวลา เออเป็นหยังอะนะ
จักคันเลามารับก็ไป
เออ
โอ้
แต่เราบ่ค่อยมาเนาะ อืมอืม
นานๆมาทีบ่
โดย
อืม
อีกอย่างเจ้าก็บ่มีรถแน่เนาะ
ไปไสมาไสก็ลำบากบ่นะถ้าบ่มีรถ
ก็ลำบาก
ลำบาก
ไปตลาดแต่ดีก็ต้องมาได้ไปนำหมู่นำคู่
อืม
ถ้าหมู่บ่ชวนไปก็บ่ได้ไปเนาะ
อืม
เพราะว่าทางน้องเพิ่นบ่มีรถเด้
อืม
ถ้าว่ามีรถแน่ก็สิได้ไปดินนำพ่อดุอยู่เนาะน้องล่ะ ไปเยี่ยมยามเพิ่น
เพิ่นโทรมาเพิ่นทั้งพ่อเจ้าป้ากับแม่เจ้าเพิ่นตอนนี้เพิ่นมีเมียใหม่แล้วบ่ มีแล้วเนาะ อ๋อเมียเพิ่นอยู่บ้านใดบัดนี้
บ้านเดียวกันกับเลา
บ้านเดียวกันก็พ่อ อ๋อ
ใหม่ๆก็ดีอยู่บ่น้องล่ะ
ก็ดีอยู่
ดีอยู่เนาะ
ดีอยู่เนาะ
เพราะว่าแล้วเราก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นเนาะโดนๆไปหาเพิ่นทีหนึ่งเนาะ อาจจะยังบ่ทันได้รู้นิสัยกันเด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นเนาะพี่น้องเราก็ถามแค่คร่าวๆเล็กๆน้อยๆมันถามหลายจักหน่อยน้องเพิ่นสิว่าอ้าว เรื่องของพ่อแม่ข้อยว่าซั่นนะ <laughs> บ่เป็นหยังนั่นล่ะเนาะมันก็ต้องผู้ลางคนก็อยากรู้เนาะที่ไปที่มาเนาะ โดย ถ้าจั่งใดก็ถือว่าโอเคเนาะสะบัวเนาะเราก็มาถ่ายอัปเดตน้องจีนเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน
แม่น ตั้งแต่ทางน้องเพิ่นเปิดใจนี่ก็ บ่ได้มาหาเพิ่นแต่โน้นน่ะเนาะ
โอ้จักมื้อแล้วแต่ว่า4-5มื้อแล้วแต่มื้อน้องหล่ะเนาะ ทำนั่นเพราะว่าเรามาหาเพิ่นครั้งแรกเจอเพิ่นอยู่เรือนน้องแม่น้องมินตาเนาะ
อืม
พอมาเจอรอบที่สองนี่ก็ถือว่าเราเข้ามาเดินเรือนเดินซานของเราเอง ก็คือเอื้อยเว้าเนี่ยเนาะก็ คือเราเปิดใจซะโสดนี่ก็อยากมีแนวสิบอกแน่เนาะผู้ลางคนก็ FC ผู้ลางคนก็เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจเด้
แม่น
ผู้ลางคนเพิ่นก็เข้าใจว่าโอ๊ยเปิดใจหาเงินหาหยังอีกแล้วประมาณนี้หั้นนะ
อืม
มันก็เป็นบางคนเนาะ
แม่น คือการที่เราเปิดใจนี่ก็ อยากเปิดใจ คบหากันหรือว่าคุยกันไปก่อนเนาะ
แม่นๆเราก็
บ่แม่นว่าสิได้เปิดใจแล้ว
ถ้ามั่นใจซะก่อน ถ้ามั่นใจกันแล้วจั่งค่อยว่ากันเนาะนางเนาะเรื่อง
แม่น ฮักทั้งสองฝ่ายก่อนเนาะ
เอาสิ่งเอาของให้
จั่งลงตัวกันได้
โดย
ถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นมักฮักนี่ทางเราบ่มักนี่ก็อีกแบบหนึ่ง ต้องคุยกันเบิ่งก่อนดนๆเนาะ <laughs> จั่งมา
หรือว่าคุยกันแล้วสิมักเลยบ่
<laughs>
<laughs> จะบอกได้ว่ายังกัน แบบ อิหยัง
จั่งใดได้
ต้องแบบ มาเห็นหน้าเห็นตากันเนาะแบบ มาเยี่ยมมายามกันก่อน
ว่าแล้วก็ก่อนที่เราจะคุยกันน้องหลาเนาะ
จั่ง
ถ้าจะมักฮักกันเนาะเราก็ต้องก่อนเราสิเชื่อใจไผเนาะ เราก็ต้องเห็นตัวกันก่อนแม่นบ่ให้เพิ่นลงมาหาเราหรือว่า มาเบิ่งเรือนเบิ่งซานเนาะให้เชื่อใจกันจั่งซี้นะ ผู้ลางคนอาจบ่เชื่อใจเดะเพราะว่า น้องบ่เห็นเพิ่นแต่เพิ่นเห็นน้องเดะ
อืมเพราะว่าเพิ่นเห็น ทุกคลิปเนาะ
ออก ทุกคลิปที่ว่าน้องออกในคลิปนี่แหละเพิ่นเห็น
ทุกคลิป อ่า แม่น
น้องเฮ็ดหยัง อยู่จั่งไสเรือนชานอยู่ไสบ้านใดเพิ่นเห็น แต่ตัวน้องอาจสิบ่เห็นเพิ่นแค่รู้หรือว่าคุยทางโทรศัพท์
เห็นแวบๆ
เราอาจสิบ่เชื่อใจแม่นบ่ ถ้าเราจะเชื่อใจเพิ่นก็ให้เพิ่นมาหาเฮาฮอดเรือนฮอดซานแล้วก็ถามกัน
แม่น เฮาก็ จั่งใดล่ะมัก
แบบซึ่งๆหน้าหั้นนะ
ตอนคุยกันแน่แล้วก็ให้ทางอ้ายเพิ่น มาเยี่ยมมายามเนาะมาเบิ่งตัวตนกันอีกเทื่อนึง
จั่งค่อย ตอบตกลงหรือว่าจั่งใดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
แม่น
รอก็ไปก่อน
แม่นแม่นว่าเอ้ยแม่นว่าสิคุยกันทางโทรศัพท์โอ้คนนี้หน้าตาหล่อแล้วหมักโลดจั่งซั้นบ่ได้เด้น้องหล่าเอ้ย
<laughs> อืม
เสียใจผิดหวังเด้
อืม
เนาะคนเรามันก็ต้อง ใช้ความอดทนหรือว่าเบิ่งกันแบบยาวนานเนาะ
แม่น
อย่างน้องเพิ่นก็อายุก็ยังบ่ทันได้ถึงขั้นว่าใหญ่เป็นสาวคักเนาะ
แม่น
กำลังแบบมีความรักแม่พี่น้อง
จักปีแล้วน้องละลืมแหละ
เก้าบ่ล่ะ
19 ปี
เนาะ โดยว่าสัตว์จั่งใดสะบัวเฮาก็ถือว่าโอเคเนาะ
แม่น
มาโอบรมน้องเพิ่นก็น้องเพิ่นก็เป็นคนแบบว่า
เว้าบ่ค่อยเก่งแน่
เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ก็คนแบบเงียบเนาะแบบ ง่ายเนาะแบบ
แม่นแม่น
บ่ต้องเว้าหยังหลายพ่อพี่น้องเอ้ย เว้าน้อยๆเข้าใจละลายพ่อพี่น้องอันนี้แหละคนแบบเข้าใจง่ายเนาะ
แม่นเป็นกำลังใจให้เด้อน้องหลาเด้อเนาะ
โดย เรื่องความมักความรักก็ขอให้คิดเบิ่งจบดีเนาะก่อนจะตกลง
แม่น
เป็นแฟนกันกับพ่อพี่น้องเอ้ยก็
เป็นกำลังใจให้
คนเรามันอาจสิ บ่ฮู้กันเนาะ ฮู้แค่ในโทรศัพท์ยังบ่ทันรู้ตัวตนพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าคนที่คุยนำเรานี่มีตนมีโตหรือบ่ก็บ่ฮู้หั้นนะ
<laughs> บางทีเราคุยกับเพิ่นว่าโสดเนาะ
<laughs> โดย บางทีตั๋วเมียมาก็มี
แม่น เราก็เลยอยากให้อัน
<laughs> อืม
เพิ่นมาเห็นเฮือนชาติเราแน่เนาะ
แม่นๆ
รู้จักกันดน
คือว่าแหละก็เอาเพิ่นมาก็สิต้อนรับอยู่น้องล่ะ
ๆนานๆไป
โดย
ต้อนรับอยู่เนาะ
โดย
โดนๆก่อนเนาะ
อาๆ
โดย
ถ้ามาแบบ
คุยกัน
บ่ทันตั้งโตก็อาจจะบ่แน่ได้เนาะ
<laughs> หงายหลังทวนบ่
หลังทวนได้เนาะ
<laughs>
ถ้าไผสิมาก็ให้แจ้งล่วงหน้าประมาณนี้เนาะล่ะเนาะพอได้กะเกียมสถานที่
โดย
แม่น
นะ มันสิมาแบบเซอร์ไพรส์น้องจีนโลดเอาน้องจีนหงายหลังเนาะโอ้ยเฮ็ดหยังบ่ถูกแล้วเนาะล่ะเนาะ
<laughs>
คนยิ่งเขินๆอายๆอยู่ <laughs> โดยน้องเพิ่นยังเป็น
เออๆ เว้าบ่ค่อยเก่งแน่
น้องเพิ่นยังเป็นคนเว้าน้อยอยู่
เออๆ
พี่น้อยสิว่าอ้าวว่าเข้าไปเบิ่งคลิปสาวไลกับสาวบัวคำโลดน้องจีนคือเพิ่นค่อยเว้าก็มีแต่สาวไลกับสาวบัวคำเว้าว่ะ ที่จริงน้องเพิ่นก็เว้าอยู่แต่น้องเพิ่นเว้าน้อยเนาะ
แม่นเว้าค่อยๆ
อาจสิ รู้เท่าบ่ถึงการหรือว่าบ่ฮู้ บ่ทันคนก็แม่นเนาะ
แม่น
หรือว่ายังบ่ทันได้เว้าหยังแบบบ่ทันได้บางทีอาจจะคิดก่อนเด้ดาวสั่งสิเว้าอันนี้น่ะ แม่นบ่ล่ะ
<laughs>
เออการที่เราเว้าช้าๆเรื่อยๆสินะเราคิดก่อนเด้ คิดว่าเออสิเว้าอย่างนี้นำเอื้อยเนาะนะ
อ่า <laughs>
เออ แม่นบ่ล่ะประมาณนั้นบ่
โดย
<laughs> โดยโดย
คุยกับทางอ้ายเพิ่นไปบัดลืมแล้วบ่
อ่า
ลืมแล้วโอ้ยคิดทบทวนก่อนนะ
เป็นคนที่ลืมง่ายบ่ล่ะ
โดย
อืม
คนลืมง่าย โดยโดยเนาะว่าซะจังใดก็ มาถามอัปเดตน้องเนาะมาถามข่าวถามข่าวเด็กหน่อยเนาะเรื่อง
แม่น
ความฮักบ่าวลาวเอ้ยบ่าวอันบ่าวไทยสาวลาวพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
อะไรก็ว่าผิดว่าถูกเนาะ
เป็นกำลังใจให้
โดยโดยก็ลองติดตามรับชมเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย มันต้องมีจักคู่แหละที่สมหวังเนาะ
แม่นแบบ สมบังคือสาว กะโลกเนาะ
แม่นสาวก็ก็
สาวกะโลกเพิ่นก็สมบังไปแล้วอีกคู่หนึ่งเนาะ
สมหวังนะคะแต่เพิ่นบ่ได้ออกคลิป
แม่นเพิ่นก็บ่ได้คอยออกคลิปเนาะ
โดย
อ่า
อันนี้สมมุติว่าสมหวังนี่ก็สิให้มาถ่ายคลิปอยู่บ่นี่
<laughs>
ฮะ
ฟังเบิ่ง
พังเบิ่งอีกแล
พังเบิ่ง <laughs> เอ้
ววะ
อมีแต่พังเบิ่งนะให้พี่น้องเอ้ยบัดฮอดมื้อผูก ขอไม้ขอมืออย่าลืมได้อล่ะเด้อ
โดย
อย่าลืมเอื้อยเด้อ
<laughs>
<laughs> โดยโดยเนาะว่าซะจังใดก็กลับก่อนซะเนาะก็ถือว่าได้เวลาแล้วเนาะ เราก็สิได้จบคลิปกับทางน้องเพิ่น
อืมโดยโดย
อีกทีหนึงให้พี่น้องเอ้ย ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะถ้าสาวไลเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยให้พี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็สำหรับคลิปนี้
เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นเนาะ
สาวไลกับน้องจีนก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนให้พี่น้องเอ้ย ขอมุกขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้สาวไลเนาะ ให้สาวไลเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้สาวไลกับน้องจีนนำเด้อ FC จากฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะน้องจีนเนาะ โดยโดยปากลับก่อนเด้อน้องหนาเด้อเนาะสบายดี
ไป
สบายดีน้องละ
โด ย
เป็นกำลังใจให้เด้อ สู้ๆ <laughs>